สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมดิเรกคำคงนะครับ วันนี้บ้านนพรเรานะครับจะพามาดู แล้วก็พามาชิมข้าวมันไก่ร้านหนึ่ง ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้านอาปันข้าวมันไก่นะครับ อยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ รสชาติแล้วก็ที่มาที่ไปของข้าวมันไก่ร้านนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องนะครับที่เป็นเจ้าของร้านมาแนะนำกันนะครับ เราไปพบกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ เจ้าของร้านนะครับ ได้มานั่งอยู่กับเราแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อบูมนะครับ เป็นเจ้าของร้านอาปันข้าวมันไก่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยครับน้องบูมเนี่ยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับหรือ
อ๋อเมื่อก่อนเคยเป็นช่างภาพครับอยู่สื่อบันเทิงที่หนึ่งในกรุงเทพอะครับ
อ๋อครับแล้วเราคิดยังไงถึงมาเปิดร้านข้าวมันไก่ที่ชื่อว่าอาปันข้าวมันไก่เลยครับ
อืมคืออยากกลับมาอยู่บ้านนะครับไม่แบบอยู่กรุงเทพแล้วมันไม่ใช่ตัวเราอะครับว่าง่ายๆ
อ๋อครับ
คืออยากมาอยู่บ้านได้อยู่กับพี่ป้าน้าอาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
ครับก็คือเมื่อก่อนเราเป็นทำงานเป็นลูกจ้างเนาะเราก็วันหนึ่งเราก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วธุรกิจอาชีพค้าขายอื่นก็มีเยอะทำไมถึงมาทำข้าวมันไก่เรามีพื้นฐานแล้วว่ามีความชำนาญมาจากตรงไหนเลยครับ
อ๋อคือต้องย้อนกลับไปสมัยแบบปู่ย่าตายายอะครับคือเขาก็ทำเหมือนทำทานกันที่บ้านเงี้ยครับแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอาแบบพูดง่ายๆคือแบบข้าวมันไก่ที่บ้านกูก็อร่อยนี่หว่าอะไรเงี้ย
อื ม ครับ
ก็เลยแบบแล้วเราก็พอแบบมีพื้นฐานมีแบบคือได้ช่วยเขาทำในตอนเด็กๆครับเราก็พอเป็นอยู่บ้างอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อครับ
เราก็ทดลองมาเรื่อยๆลองผิดลองถูกแบบทำไปให้คนนั้นชิมคนนี้ชิมเอาไปให้อ่ะป้าลองชิมให้หน่อย <laughs> ยายลองชิมให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรคนที่เขาคนแก่ๆที่เขาเคยกินฝีมือของแบบปู่ย่าตายายเราอะไรเงี้ยครับ
อื ม ครับ อืมก็คือพูดง่ายๆคือมีการปรับสูตรคือใช้สูตรดั้งเดิมจาก
อืม ใช่ครับ
คุณย่าคุณตาคุณยายที่ทำอยู่มาแต่ก่อนเนี่ยครับเอามาประยุกต์ปรับสูตรให้มันมีความอร่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
โดยการคิดค้นด้วยตัวเองเนาะ
ก็
พัฒนามาเรื่อยๆ
เต้าเจี้ยวหมดไปหลายขวดนะครับ
<laughs> โอเคอยากจะให้น้องบูมนะครับแนะนำว่าเมนูในร้านอาปันข้าวมันไก่เนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ
มีไก่ต้ม แล้วก็ไก่ทอดครับ แล้วก็คือจะมีเมนูน้องใหม่ก็คือ ไก่ย่างเพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูนะครับ
โอเคนะครับหลังจากที่เรารู้ที่มาที่ไปแล้วนะครับ เรารู้แล้วว่า อาปันข้าวมันไก่เนี่ยมีเมนูอะไรที่น่าทานถ้าเกิดว่า คนที่ดูอยู่นะครับสนใจอยากจะมาคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอยู่โพธารามอยู่ราชบุรีเพชรบุรีอยากจะเข้ามาทานข้าวมันไก่ที่นี่ แต่ต้องมายังไงครับ
อ๋อคือ หลักๆก็คือเข้ามาในตลาดโพธารามอะครับแล้วก็ แถวๆนี้เขาจะเรียกว่า ย่านเก่าตลาดบนถนนหน้าเดินโพธารามอะครับคือถ้า พี่ๆน้องๆท่านใดมาไม่ถูกนะครับ โทรมาตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเมนูแรกนะครับน้องบูมจะให้แนะนำอันนี้เนาะ
ครับไก่ต้มครับ
อันนี้จะเป็นไก่ต้มนะครับอันนี้น้ำจิ้มน่าทานมากเลยนะครับ เราจะชิมกันดูนะครับว่า รสชาติของน้ำจิ้มเป็นยังไง นี่นะครับ เราก็จะตักราดลงไป นี่นะครับนี่ ตักข้าวเข้ามาครับ นี่นะครับคำโตๆนะครับนี่คำโตๆนะครับข้าวมันไก่อันนี้เป็นไก่ต้มนะครับ
เป็นไงบ้างพี่
น้ำจิ้มนะครับ เขาจะมีความกลมกล่อมกำลังพอดี ไม่เค็มนะครับ ไม่เค็มแล้วก็เผ็ดนิดๆเนี่ยเผ็ดเด็กทานได้เลยนะครับ
คือถ้าเด็กมาก็คือ ไม่ใส่พริกอันนี้ก็ได้ครับ แล้วมีซอสหวานให้ด้วยครับถ้าเป็นเด็ก
ถ้าเด็กมานะครับ เราสามารถเลือกเป็นตัวนี้เป็นซอสหวานได้เลยนะครับ ซอสหวานเด็กทานได้นะครับผู้ใหญ่ก็ทานดี น้ำจิ้มนี่อร่อยมากครับ คือเขาจะมีความซ่าของขิงอ่อนๆนะครับแล้วก็มีเต้าเจี้ยวนะครับ ต่อไปครับผมจะลองชิมอันนี้เนาะน้ำจิ้มที่เป็น น้ำจิ้มหวานนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กมารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ ใส่ให้ดูเลยครับ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
นี่ครับ คำโตๆ
ค้างไว้ก่อน โอเค
แล้วก็ลองชิมดูนะครับนี่ลองชิมดูนะ
เป็นไงบ้างครับ
น้ำจิ้มจะหวาน มีเค็มปนนิดๆนะครับ แล้วก็กลมกล่อมกำลังพอดีครับ ไก่เนี่ย จะมีความนุ่ม ไม่กระด้างนะครับ ถึงจะเป็นหนังนะหนังก็จะเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยมันจะ กลมกลืนกับน้ำจิ้มทั้งสองอย่างเลยนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้นะครับอย่าพลาดนะครับมาชิมกันได้
ขาดไม่ได้ครับ
ต่อมาครับ
ไก่ทอดครับพี่
เดี๋ยวเราจะมาชิม ข้าวมันไก่ทอดกันนะครับ ดูที่ว่าข้าวมันไก่ทอดเป็นยังไง ข้าวมันไก่ทอด เราก็จะมีน้ำจิ้มนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้
น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ เราจะราดไปเลย มาครับอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับเราก็จะราดลงมาเลยครับสำหรับใครที่มาทานเนาะ ง่ายๆครับแล้วก็เทไปอย่างนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับ
อื้อหือ
น่าทานมากเลยนะครับ
ครับหิวครับ
ตากล้องไหล
ตอนนี้นะครับ น้องบูมนะครับหิวแล้วครับถือช้อนรออยู่ครับ <laughs> น้องทีมเดี๋ยวเราให้น้องบูมชิมนะครับเจ้าของร้านชิมเองนะครับ เจ้าของร้านชิมเองจะบอกว่า
อร่อยมากครับ
อร่อยมากอยู่แล้ว
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> โอเคครับมาครับตอนนี้ผมจะชิมมั่ง
อืม
อยากให้น้องบูมบอกว่า ถ้าเกิดว่า คนที่มาชิมเนี่ย ไฮไลท์ของ ข้าวมันไก่ทอดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ไก่ทอดครับ
อ่าฮะใช่ครับ
ไก่ทอดเรากรอบทั้งวันแน่นอนครับ
กรอบตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยไก่ทอดครับ ดูนะครับ
ใส่เอฟเฟกต์กรอบไปด้วยนะครับ
กรอบคือกรอบกำลังพอดีครับ แล้วก็ กรอบนอกนุ่มใน
ทุเรียนเหรอ
ไม่ใช่ทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นข้าวมันไก่ทอด
หมอนทองเนี่ย
แล้วก็ น้ำจิ้มนะครับหวานกำลังพอดีไม่หวานมากเกินไป
ก็คือน้ำจิ้มครับถ้าเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยก็คือเราจะทำตีขึ้นใหม่ทุกวันเลยครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาชิมไก่ย่างกันนะครับว่าไก่ย่างเป็นยังไงครับ
แป๊บนึงพี่เอาช้อนใหม่
มาครับเดี๋ยวเรา
พี่ลองชิมครับ
จะมาชิมไก่ย่างนะครับที่เราเอามาทำเป็นข้าวมันไก่ด้วยนะครับ
พี่ลองชิม
สีสวยมากเลยในกล้องอ่ะ
เดี๋ยวจะลองชิม
เอาพี่เอาชิ้นใหญ่เลยครับ
ไก่ย่างอันเนี้ยน้องบูมเราจะแนะนำลูกค้าให้ทานกับอะไรครับ
แป๊บ
น้ำจิ้มทั้ง3อย่างเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับน้ำจิ้มทั้งสามอย่างเลยก็ได้
ไม่ว่าจะเป็น หวานหรือว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่หรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ต้ม
ใช่
ก็คือสามารถใช้ได้หมดเนาะ
ครับ
โอเคครับ มาครับตอนนี้น้องบูมกำลังแบ่งไก่อยู่ครับ
พี่ลองเลยครับ
มาครับนี่ผมรอชิ้นใหญ่เลยครับ
ติดหนังนี่จะดีมากเลยนะครับ
ผมกินชิ้นใหญ่เลยนะครับเพราะอันนี้จะติดหนัง
โอ้โห
ติดภาพยนตร์นะครับ
ครับ
อันนี้นะ
ลิเกไหม
ผมก็จะจิ้มนี่นะครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่นี่เลย
โอ้โหเดี๋ยว จะค้างก่อนค้างไว้ก่อน
นะครับ
ค้างไว้
นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ
ดูซอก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 
โอ้โห
เอามาราดอีกทีนึง ตักมาราดอีก
เดี๋ยว
มาเลยครับมาครับ
หกผมเช็ดโต๊ะให้ครับไม่เป็นไร
นี่ครับมาดูครับนี่ดูนะครับ
หยุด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 
มันไก่ย่างนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
มันนุ่มมากครับ
ครับ
เข้ากับน้ำจิ้ม กลมกล่อมกำลังพอดีเลย แล้วก็ มันแบบมีกลิ่นหอมของไก่ครับ ไก่นี้นะครับจะมีกลิ่นหอมของเตาถ่านนะครับกลิ่นหอมของถ่านอ่อนๆ
ครับ
แล้วก็สีของหนังไก่เนี่ยมันจะเหลืองกำลังพอดีนะครับเพราะว่าของน้องบูมไม่ได้ย่างนานนะครับย่างแค่พอสุกอ่อนๆกลิ่นเตาถ่านหอมมากครับ
ครับ
รสชาตินุ่มแล้วก็หนังเนี่ยนุ่มด้วยครับผม โอเคครับต่อไป ก็ครบ3เมนูแล้วเนาะนะครับ
ครับ
ใครที่ซื้อกลับบ้านเราก็จะมีแพ็กเกจแบบนี้ให้นะครับเป็นกล่องนะครับ
แกะโชว์แกะโชว์เลยแกะโชว์ว่ามีอะไรแนะนำ
ที่บอกไว้
สำหรับไก่นะครับอันนี้ให้น้องบูมแกะเลยนะครับอันนู้น
เมนู ให้แนะนำเลย
อันนี้ให้นำก่อนอันนี้ให้น้องบูมแนะนำก่อนนะครับว่าอันนี้กล่องนี้คืออะไรนะครับ
นี่เป็นเซตนะครับ
อันนี้จะเป็นเซตไก่นะครับเซตไก่กลับบ้าน
อ่าครับก็คือมี ไก่ย่างไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้มครับนี่ก็เป็นพวกเลือดพวกเครื่องในพวก แตงกวาผักชีนี่ถ้าคือใครไม่ทานก็ บอกก่อนได้นะครับเราจะได้ไม่ใส่ไปให้ คือ ทั้งไก่ทั้งน้ำจิ้มของเราครับใหม่สดทุกวันครับไม่ต้องกลัวไก่มีกลิ่นน้ำจิ้มไม่หอมไม่ฟุ้งอะไรครับไม่มีนะครับ ของเราใหม่สดทุกวันครับ
เห็นไหมครับอันนี้นะครับราคา100 บาทใส่แบบจุกๆไม่มีห่วงไก่กันเลยนะครับ รับรองว่า100 บาทคุ้มแน่นอนนะครับได้ไก่ไปแบบเยอะมากเลยนะครับสนใจก็ทักได้แล้วก็โทรมาได้ในเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ครับ สำหรับ เมนูต่อไปที่จะแนะนำนะครับก็จะเป็นเมนูไก่ต้มนะครับข้าวมันไก่ต้มใส่กล่องกลับบ้านนะครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่สั่งกลับบ้านนะครับ นี่นะครับไก่แน่นๆ40 บาททุกเมนูครับสำหรับสั่งกลับบ้านแต่ถ้าเป็นรวมเป็นพิเศษก็อีกราคาหนึ่งครับ เข้ามาดูกันที่ร้านได้ครับ
ราคาสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับถ้าเกิดว่าใครมาซื้อแล้วบอกว่าโอ้40 บาทถูกจังเลยครับอยากจะเพิ่มไก่เพิ่มน่องนะครับก็สามารถเพิ่มได้นะครับราคาก็เดี๋ยวมา ทางร้านจะจัดการให้นะครับในราคาที่ย่อมเยานะ
แต่ราคายืนพื้นมีอยู่ที่ร้านอยู่แล้วครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมเมนู ในร้านอาปันข้าวมันไก่นะครับสรุปนะครับ เมนูทุกเมนูน่าทานทั้งหมดเลยไก่นุ่มนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยใหม่สดทุกวันนะครับครับสำหรับใครที่อยากจะมาชิมแล้วหาทางไม่ถูกนะครับ ก็ให้มาที่ไหนครับน้องบูม
ย่านเก่าตลาดบนถนนหน้าเดินโพธารามครับ
จังหวัดราชบุรีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องบูมก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับ ต่อไปนี้นะครับ เชิญพบกับเจ้าของร้านมันไก่อาปันนะครับ เขาเป็นใครนะครับ ขอเชิญพบกับ ขอ เจ้าของกล้องแล้วก็พูดกับคนดูได้
ก็บอกว่าให้แนะนำว่าทำข้าวมันไก่ย่างของเราเนี่ย
เล่นก็เต้น แล้วก็ขอนะคุยกัน